สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่อำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสวนควนข้องนะฮะหม้อข้าวหม้อแกงลิง
แล้วถ้าแดดมาก
โอ้นี่มีส้มโอหัวจุกด้วย
มันต้องแบบดินทรายอ่ะ
ก็เหมือน
โอ้นี่เป็นแบบ เลื้อยมาสวยครับ มีกระเป๋าด้วย ข้างในเหมือนมี ตัวอะไรเข้าไปตกอยู่นะเป็นตะกอนดำๆกล้องมันไม่นั่น มาดูตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ก็เป็นแบบต้นใหญ่
นู่นนะ แปดไร่
เนี่ยดูครับ เทียบกับขนาดนะ
ส้มโอหัวจุก
ใหญ่นะครับ
ด้านนอกกำลังทำอยู่หรือเปล่า
แล้วก็นี่เป็นแบบ เล็กนะฮะ
ไม่เคยมี
นี่ครับ
มันจะมีต้นห้าสิบบาทที่เขาใส่กระถาง
มีน้ำอยู่ โหน้ำเต็มเลยครับ แล้วมีเหมือน ตัวมดตัวอะไรลงไปด้วย อันนี้เป็นแบบแห้งนะฮะ
ที่อื่นเราเคยไปถ่ายไหม นี่มีมีหลายชนิดเขาผสมเอาพันธุ์นี้ผสมพันธุ์นี้แล้วออกพันธุ์
นี่ เป็นกระเป๋าครับสวยเลยเนี่ย โอ้โห มีน้ำอยู่เต็มเลยนะครับ เพราะว่าฝนตก นี่ครับน้ำเต็มเลย วันนี้แบบที่กำลังเพาะอยู่นะฮะ โอ้ ขนาดแค่ตรงนี้เนี่ยไอ้แฉกออกมาเนี่ย ก็เป็นกระเป๋า หม้อข้าวหม้อแกงลิงทั้งหมดเลยนะ
ข้างในสวยสวยเพียบเลย
ห้ามเข้า
ไม่เข้า
นี่แบบกำลังเพาะครับ ขนาดแค่ต้นน้อยแค่นี้นะฮะ ก็มีแล้วนะครับเนี่ย ผมชอบแบบที่เป็นเถาแล้วก็มีกระเป๋อแบบนี้มากเลยฮะ นี่ครับ เทียบกับมือฮะ มัน เหมือนต้นไม้เอเลี่ยนนะครับเนี่ยโอ้โหนี่มีเป็นแบบ มีริ้ว อะไรสักอย่างฮะ สวยมากครับ นี่ครับหม้อข้าวหม้อแกงลิง สวนควนข้องครับที่ สตูลครับผมอำเภอทุ่งหว้า แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ